น้องๆรู้ไหมครับว่าถ้าอยากสอบติดวิศวะเนี่ยน้องจะต้องทำ TPAT3 ให้ได้เท่าไหร่ถึงมีโอกาสสอบติดครับ น้องๆที่อยากจะเข้าวิศวะเนี่ยนะครับจะทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าคะแนน TPAT3 เนี่ยเป็นคะแนนที่สำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่าหลายๆที่เนี่ยมีสัดส่วนคะแนนเยอะมากเลยแต่ถ้าเกิดเราอยากจะสอบติดเนี่ยควรตั้งเป้าไว้ที่คะแนนเท่าไหร่ฟังพี่ดีๆนะครับถ้าน้องอยากจะสอบติดคณะวิศวะในที่ดังๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่จุฬาหรือว่าสามพระจอมอะไรพวกนี้นะครับพี่แนะนำเลยนะครับว่าน้องควรจะได้อย่างน้อย 65 คะแนนขึ้นไปถึงจะมีโอกาสที่จะสอบติดสูงนะครับหรือถ้าเกิดทำได้ 70-80 เลยก็ยิ่งดีนะครับแต่ถ้าน้องๆอยากจะเข้าวิศวะที่การแข่งขันอาจจะไม่สูงมากนะครับพี่ก็แนะนำว่าน้องก็ควรจะได้อย่างน้อย 50 คะแนนขึ้นไปนะครับก็พอที่จะมีโอกาสแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยน้องจะต้องทำวิชาอื่นให้ได้คะแนนดีด้วยนะครับถึงจะสามารถที่จะเข้าได้และใครนะครับที่อยากจะได้คะแนน TPAT3 สูงๆนะครับได้มากพอที่จะไปยื่นแล้วติดคณะวิศวะที่น้องอยากจะเข้ามาเรียน TPAT3 กับพี่ได้นะครับที่ PanyaSociety ในคอร์สนี้เนี่ยนะครับพี่มีทั้งเนื้อหาครบทุกอย่างโจทย์เทคนิคต่างๆเพียบเลยให้น้องสอบติดแน่นอนครับ